ทุกคนคะมีความปั่นป่วนเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ เมื่อสักพักมานี้เองค่ะ เพราะว่านะคะ lisanation ใน Twitter Account ดังเลยนะคะ ที่ว่าเป็น main base ของน้องที่ใหญ่ที่สุดอีกแห่งหนึ่งสรุป account หายค่ะทุกคน งงกันเป็นไก่ตาแตกนะคะ ตอนนี้ช่วยกัน retweet ใหญ่เลย เพราะว่าผู้ติดตามน้องนะคะใน lisanation นั้นถือว่าเยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะ หลายคนก็บอกว่าจะมาหายก่อนวันเกิดน้องแบบนี้ไม่ได้นะนะคะ ซึ่งแอดเข้าไปดูค่ะ account ก็ถูกรายงานว่าละเมิดนะกฎแต่ก็ไม่แน่ใจว่าไปละเมิดอีท่าไหนนะ หลายคนก็เดาสาเหตุกันไปต่างๆ นานาค่ะ ซึ่งต้องบอกว่า account นี้มีผู้ติดตามหลายแสน K เลยทีเดียวนะคะ ซึ่งแอดเนี่ยก็ลองไปส่องดูว่าlisanation ในแบบของในแพลตฟอร์ม Facebook ยังอยู่ค่ะ ในแพลตฟอร์ม IG ก็ยังอยู่ แต่ว่าก็ไม่ได้มีการอัปเดตอะไรเยอะเท่าของ Twitter เนาะกลายเป็นว่าหายไปหลายคนก็ทวงหากันใหญ่เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะปัญหาโซเชียลมีเดียก็เกิดขึ้นนะคะ กับสมาชิกอีกคนหนึ่งสาวแชง หลายคนบอกโอ้กำลังจะมีเดบิวต์ทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย ก็คือ IG ของสาวแชงค่ะ มีปัญหานะคะ มีคนบอกว่ากดติดตามแล้วก็เด้งออกด้วย แล้วก็ยอด Follow ไม่ขึ้นด้วยนะคะ สรุปเหตุผลค่ะเขาก็บอกว่าน่าจะเป็นเพราะว่าสแปมเนี่ยมันเยอะจัดก็คือคนที่มาเม้นมาส่งอะไรเนี่ยเป็นสแปมซึ่งก็recheck ไม่ได้ด้วยว่ามีตัวตนจริงหรือเปล่า หรือว่าใช้account ปลอมเข้ามาแอคหลุมแอคดำอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ปั่นป่วนมากๆเลย นี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นตอนนี้เนาะไม่รู้ว่ายังไงจะกลับมาหรือเปล่านะคะ ถ้าใครตามอยู่เห็นความคืบหน้าก็เข้ามารายงานกันทางคอมเมนต์ได้นะคะ หรือว่าถ้าแอดเห็นอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะมาบอกกัน รวมไปถึงสาเหตุที่แน่ชัดด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเรารู้เนาะเดี๋ยวจะมาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันละกัน วันนี้มาประมาณนี้ก่อนนะคะ บาย